ทุกคนนะครับ พ่ออยากให้พี่น้องเข้าไปกดแชร์ให้เพิ่นกดไลค์เพิ่นคือคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรจุดสำคัญคือกดไลค์กับกดแชร์เนาะพี่น้องเนาะอันผู้ที่เฮ็ดเพจผู้ที่สร้างเพจเนี่ยคงสิรู้ดีว่า คือการที่เราทำเพจหรือการที่ทุกคน นำมาเสนอทางเพจเนี่ยเพิ่นต้องการอย่างเขาต้องการอย่างคือต้องการยอดไลค์ยอดแชร์เพราะว่าคือการแชร์มันเป็นทำให้คนมองเห็น เพิ่นหลายๆอย่างคือทุกคนอาจจะไป ยังไม่ได้เข้าใจว่า ก็จะไปคอมเมนต์อย่างเดียว คอมเมนต์อย่างเดียว บัดคือยังของพ่อเนี่ยเอาพี่น้องถือว่าพี่น้องคอมเมนต์มาเป็นร้อย คอมเมนต์มาเป็นร้อยแต่บัดกดถูกใจแค่50หรือกดแชร์แค่2คนมันเลยกลายเป็นว่า พี่น้องเขามาคุยกับพ่อซื่อๆแต่พี่น้อง บ่กระจายข่าวนะแหมบ่กระจายข่าวออกไปพี่น้องทางอื่นเห็นนำฉะนั้นอยากให้พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำแน่ถือว่า เพิ่นโพสต์อีหยังจังซั่นบ่ว่าที่เป็นช่องใดที่นำเสนอข่าวของเราเนี่ยพี่น้องก็ไปกดถูกใจตรงนี้เนาะ ถูกใจตรง เนี่ยกดไลค์กดถูกใจตรงนี้เนาะ แล้วก็พี่น้องก็ไปกดแชร์ให้เพิ่นจังซี่กดแชร์กดแชร์กดคำว่าแชร์ให้เพิ่นครับอันน่ะสิ่งที่เพจทุกเพจ เพจทุกเพจ เพจทุกเพจหรือเจ้าของเพจทุกเพจ ต้องการนะครับก็นั่นก็คือเป็นการกดไลค์กดแชร์ รบกวนพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นของพ่อของวง หรือของช่องโมโนหรือช่องนักข่าวต่างๆนะครับ ที่พี่น้องเห็นไม่ว่าจะเป็นข่าวสารวงเราไม่ว่าจะเป็นหรือผู้ที่ฮักลูก ก็อยากให้ซอยวงนำนั่นก็คือถ้าหากว่าเขามี ยอดกดไลค์กดแชร์หลายมันก็คือหมายถึงว่าคนสามารถมองเห็นกิจกรรมนั้นโพสต์นั้นได้เยอะขึ้นนะครับฉะนั้นถือว่าเขามาคอมเมนต์พอ100คนก็อยากให้กดแชร์100เทื่อก็คือ100คนน่ะคือเขามาคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมเขามาอ่านแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์จังซี่นะพี่น้องอยากให้พี่น้องทำความเข้าใจตรงนี้ว่าบางคนคิดว่า มาคอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อกำลังใจลูกเราแต่ว่าบัดบ่ได้ไปกดไลค์บ่ไปกดแชร์มันก็เลยบ่เฮ็ดให้ ยอด เพิ่มขึ้นหรือทางอื่นที่เป็นหมู่ของพี่น้องแต่บ่เป็นหมู่แต่บ่ได้เป็นหมู่พ่อบ่เห็นน่ะนะ ส่วนว่าบางคนพี่น้องมีหมู่10คนเนาะแต่ว่า มีพี่น้องเป็นหมู่พ่อผู้เดียวแต่ว่าคนอื่นบ่ได้มาเป็นหมู่แต่ว่าคันพี่น้องไปกดแล้วปุ๊บ อ้าว กดแชร์กดไลค์กดถูกใจจังซี่มันก็พี่น้องหมู่ของพี่น้องก็สิเห็นนำมันก็ดีกว่าว่ากระจายไปเรื่อยแล้วบัดนี้ฮะ ก็บอกพี่บอกน้องเฮานำว่าคันเห็นแล้วก็กดแชร์กดไลค์ โอ้ พ่อสิกินข้าวได้บาด มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวกับลาบปลาลุก
รับรู้เด้อ
ลาบปลาดุก กับ
พี่ก็เด็ด
ขัวกับหนูกับมีว่าท่าน
หนูก็โอ้กวนหนูก็เลยบว้ช
โอ ย
เป็นเอกบ่
ติง
อ๋อ
ติงเอก
เอก
เอกไหน
เอ๊ะ
อ๋อ
อ้าวบอกวนเสีย
ก็จะแบบ
ว่าเอกสร้าง
คนรู้ไม่ใส่เฮ็ดกระแทบเนี่ยเป็นยัง มันเข้ากันมั้ย ถอดใส่แล้วไป
ถอดไข่แล้วไปละ เดี๋ยวจะไปนั่งมาให้
ไหนล่ะเอาของไหม
ลบอ่ะ
มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มากินข้าวค่ะ
กินข้าวน้ำกันครับนี่คือหน้าตา อันนี้จะเป็นหนูของปวดพระเปีย อันนี้ลาบปลาดุกย่าง
อยากไปรู้
อันนี้มีผักเราเห็นผักเราเลยขึ้นจากเราเลย คือผักมากกว่าผัก
ผักมาพร้อมกับปลาดุก
เต เล่าว่าสัน อันนี้กินแก้ปอด กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับกินข้าวไหมกินข้าวกับ
ผักกระดาหวาน
ลุงเปียไหม
ผักกระดาหวาน
ได้ลาบหมูกับโอ้ยไม่ใช่ลาบปลาดุกกับ เอ้ากับข้าวคั่วกับมี่ได้ละ
ข้าวหมูก็ทอดไข่
กับข้าวคั่วกับมี่กับข้าวไทย
ทอดไข่
ผัดบักแตง
โอเคกินก็มา
ผัดหมูใส่บักแตง
ผัดหมูใส่บักแตง เติม หมูยำบ่ค่อยได้ชั่วโมง ผักกระเดาจริงก็เป็นกระแซ่บนะพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้อง600กว่าคนนะครับ แซ่บครับแซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บครับแซ่บมาเด้อ ทีนี้เราก็มาบายบักขาม พี่น้องบักขามมาฝากมาเนี่ยเด็ดมาจากสวนแม่
และตัวเราก็ทราบผักกระเดา กินครับบอก
มาเด้อพี่น้องพ่อกินเพื่อ
นะน้อง
มากินข้าวมา
ไม่ได้กินโดนแล้วครับปลาดุกกระดัง
ไว้เลย สวัสดีครับ
มากินข้าวลูกมากินข้าวมา
อ๋อวันนี้พ่อไม่ลืม คุณทำหมดเลย โอ้ยแพ้อยู่บอก
มากินข้าวกันครับมาโอ้ยคุณแม่เจ้าภาพมาพอดี
แบบโทรทัศน์ไม่เอา
ฮะ
คือมันโทรทัศน์ไว้อยู่หั่นน่ะ
ว่าผมแวบมาเขาเดียว
โอ้ไปดูได้ตัวนี้
<laughs> แม่สวัสดีครับ มากินข้าวน้ำกันเด้อ
โอ้เป็นแต่แซ่บลาบวัวคั่วไก่
ใต้หาหมองว่างนะลูก แม่สวัสดีครับผม <laughs> มากินข้าวน้ำกันครับ
เห็นไหมโทรทัศน์
เป็นผู้จัง
เป็นผู้ใหญ่ จ้ะ
ดิเขาไปแน่นเขาให้เป็นพ่อดิ
เอาว่าวันนี้ก็ไงนะว่า
ครับเอาว่างให้นะครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ผู้น้อยๆนึง
<laughs> ฮะ
ไม่ได้ยอมมันจำธรรมชาติตัวเลย
ไปอยู่วิเชียรมือนั่นยังก็กันนี่มากันนี่รอก็
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> สงสัยมาถึงอากาศบ้านเฮามั้ง
นอนนอนไปยอมนอนนอน
เป็นตายูค่ะตัวนี้เนาะเอ็ดแม่
นี่ดิ ลูกไผ่
นี่ก็แม่นลูกชายดิ
แม่
เนี่ยนี่แหละลูกชายสุดรักสุดหวงเล่าเลยเนี่ย
เอ๊ะคือผู้งามแต่ละบักหลา
อย่าย่องมันสิ
นี่แหละผู้ใดก็บอกแต่เต้าหยองเต้าหยอง
กินข้าวว่าแซ่บ
หมูกระทะยัง
นั่งพระเจ้ามาฝากแล้วยังไม่ได้กิน
ใช้ยังข่าวไปแต่อย่างนั้น
แต่ยองเดี๋ยวให้น้องกินข้าวน้ำแม่มา
เนาะ
เร็ว เอา
เราอยากไง
มา
อีหยังวะ
ไอ้ป้ามันได้บ่
มีการบอกว่า
เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่บ่จังไหนค่ะ
เดิน นี่ละเพิ่นจ้าง
ครับ อันนี้กับผู้ละช่วงไหนใต้บอกแม่แล้วช่วงไหน
ที่คุยกันว่าเท่าไหร่
โอ้
ก่อนลำเขาไหม
เอา ก้อนเปิดวงบ่
ครับมันไปยาวตลอด
จ้ะ มันจังค่อย
โอ้จังบ่ขาดตอนนั้น
แม่น
ได้ครับ
อันให้ว่าเลยเด้อพาว่าเลยเด้อ
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
บ่มีผู้พาว่าเด้
เดี๋ยวพวกคุยกันนายกกันแล้วจะมาในตอนไหนเปิดงานน่ะ
อ๋อครับ คือเปิดงานกะ
เพราะว่าเขาอันนายกเลือกตั้งอบจพอดี
โอ้แม่ครับครับ
ที่เราก็ไม่ได้
ครับ <laughs> คะแนนออกไป
ยัง
อ๋อ
คะแนน
รอประกาศคะแนน
ครับเดินนายกที่ขึ้นแดงกับบุญหลังเที่ยงคืนบุญหลังพวกอ่ะ
ครับครับ
แล้วตังนี่เฮ็ดจังไดนี่จ้ะ
เอาแม่สะดวกจังไหนก็ได้ครับเอา
ได้เลยแล้ว
จ่ายเลยก็เอาเลยแล้วอันใต้รับเงินน้ำแม่เนี่ย ครับเอา ที่ขายเพิ่นนับ
ทอดไข่ไปแล้วทอดไข่กินก่อนเนาะ
แม่กินข้าวแลงแล้วบ่แม่
กินแล้วล่ะ
อิ่มบุญถึงเฮ้ยอิ่มบุญ
อันบ่ยิ้มหรอกกินข้าว
กินข้าวจังอิ่มแม่นบ่
ยิ้มอยู่เออ
อันเหลืออยู่290,000เนาะมาจำไป 50,000แล้ว
แม่
ถึงแม่นที่ไหนบ่
เราเป็นคนละงาน
ทำมือจะยากจน อย่าไปยากมานำบ่
มีผักกระเดาพร้อม
เนี่ยแซ่บ
เออ
นับเอา
กินลาบบ่มีผักกระเดานี่ก็ยัง
เออแม่นแม่น
โอ้ยบ่โทรบอกเนาะเดี๋ยวมาให้อยู่บ้านหลายๆ
มีกระดาษอยู่
แต่คือว่าอยากเห็นเต้ายองอ่ะ ว่ายองในโทรทัศน์เนี่ย
อ่า มันเบิ่งแม่นตอนนั้นก็ยังผู้ใหญ่ใหญ่เนาะ
ดู
ผู้คนอ้วนบัดมาบัดนี้แต่ผู้น้อยๆ
โทรศัพท์มันไล่ขวางมาเลยเฮ็ดให้ป้อม
เบิ่งรายการนั่นรายการหมอลำไอดอล
ครับผม